สวัสดี หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันลอตเตอรี่ออก ขอให้ lucky กินเอม lucky in game กันทุกคนนะคะ วันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลพบเปแอสเชอาร์เซนอลและเปแอสเชใช้แผน สี่ สาม สาม ทั้งคู่นะคะ อาร์เซนอล สาม ตัวหน้าน่าจะเป็นทรอสซาร์ด ซาก้า มาร์ติเนลลี่ ตัวกลางน่าจะเป็นไคฮาเวิร์ด เดคเคนไรส์ด้านขวา อาร์เซนอลกำลังมาแรงนะคะ คิดว่าชนะได้ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ คู่ที่สองกาซิตี้เจอกับ ทีมน้องใหม่นะคะ ดิฉันจำชื่อทีมไม่ได้นะคะสตราเวนอะไรสักอย่าง แต่ว่าซิตี้ใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันทั้งสองทีมนะคะ ซิตี้สะดุดมาสองนัดนะคะ เสมอมาสองนัด นัดนี้น่าจะชนะได้นะคะ สองประตูต่อศูนย์ค่ะ ตัวที่คาดว่าจะลงก็จะเป็นกุนโนกันนะคะ แจ็คกิริส ฮาเลนเป็นหน้าเป้า ฟิลโฟเดนตัวกลาง สามตัวหน้าค่ะ หนึ่ง หนึ่งหน้าเป็นฮาเลนตัวเป้า ดาวยิงร่างยักษ์นะคะ เครื่องจักรยักษ์แห่งแมนซิตี้นะคะ เดบอยกับโรดิยังเจ็บอยู่นะคะ ก็วันนี้ซิตี้ชนะ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ดูฟุตบอลอย่างสนุกเพลิดเพลินปราศจากการพนัน สวัสดีค่ะ